ครับมาดูกันนะครับ นี่คือต้นเชือกนะครับ แต่แถวภาคกลางภาคอื่นเขาจะเรียกต้นนี้ว่าต้นรกฟ้านะครับ มาดูลำต้นนะครับนี่ครับต้นอันนี้ต้นใหญ่ต้นสูงนะครับ สูงมากนะครับ อันนี้ผมมาเจออยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเขตแถบภาคอีสานจะเยอะมากนะครับ ต้นเชือกนะครับ หรือต้นรกฟ้านะครับ มาดูกันครับ แต่มาดูลักษณะใบของเขาก่อนนะครับ ลักษณะใบของเขาจะมี ลักษณะนี้นะครับ จะมีขนนุ่มๆนะครับ นี่นะครับ ใบของเขาจะนุ่มมากนะครับ ใบของต้นรกฟ้านะครับ นุ่มมากก้านของเขาจะสีนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะใบดูง่ายๆนะครับ ดูไม่ยาก <coughs> หลังใบจะมีลักษณะนี้นะครับ หลังใบนะครับ จะมีลักษณะนี้มีก้านสีเขียวนะครับ ก้านเขาจะออกสีเขียวนิดๆนะครับ นี่คือหลังใบของเขานะครับ นี่ครับดูง่ายมาก นี่นะครับ ส่วนหน้าใบก็ลักษณะนี้นะครับ หน้าใบ จะมีขนนะครับ ขนเล็กๆนะครับ ตามใบนะครับ ใบจะหนานิดนึงนะครับ ใบต้นนี้จะหนานิดนึง ส่วนก้านจะมีสี น้ำตาลเทานะครับ เกล็ดสีน้ำตาลเทา คล้ายๆเป็นขนของเขานะครับ ขนนะครับ ตามก้านจะมีขนนะครับ สีน้ำตาลเทานะครับ จะนุ่มมาก อันนี้ตามก้านของเขานะครับ นี่นะครับดูลักษณะ ภายเขตทางภาค อื่นนะครับ ภาคกลางจะเรียกรกฟ้านะครับ อันนี้ลำต้นของเขานะครับ มาดูกันนี่นะครับ จะมีเกล็ดลำต้นลักษณะนี้จะออกสีเทาเข้มนะครับลำต้น จะมีเปลือกที่ยื่นออกมาอย่างนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ เปลือกที่ลำต้นจะสลัดทิ้งจะยื่นออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้สามารถเอาไปก่อไฟได้นะครับ เปลือกของเขานะครับ แกะไปก่อไฟได้เลยนะครับ เพราะเปลือกของเขาแห้งออกแล้ว แต่ต้นยังสลัดออกไม่หมดนะครับ ลักษณะต้น ดูดีๆนะครับ แถบภาคอีสานจะเยอะมากนะครับ จะเรียกต้นนี้ว่าต้นเชือกนะครับ นี่นะครับ ดูลักษณะต้นของเขา จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มาดูสรรพคุณทางยากันบ้างครับ ต้นเชือกนะครับ มีสรรพคุณทางยานะครับ เปลือกของเขามีรสฝาดเฝื่อนนะครับ ให้นำมาต้มเป็นยาแก้ท้องร่วงนะครับ ขับปัสสาวะนะครับ ใครที่อาเจียนนะครับ อาเจียนบ่อยๆ สามารถนำเปลือกของเขามาต้ม เพื่อแก้ลดอาการอาเจียนได้นะครับ และช่วยบำรุงหัวใจนะครับ บำรุงหัวใจ ส่วนภายนอกนะครับ ใช้เปลือกของเขาทุบนะครับ เพื่อล้างแผลนะครับ ทาแผลใครที่เป็นบาดแผลให้ใช้เปลือกของเขามาทุบล้างแผล เพื่อบรรเทาอาการเจ็บของแผลด้วยนะครับ จะห้ามเลือดได้ดีนะครับ ใครที่เป็นแผลใหม่ๆสดๆนะครับ ใช้เปลือกของเขา หรือใบของเขาก็ได้นะครับ ขยำให้ละเอียดแล้วมาโพะตรงที่เป็นแผลนะครับ เพราะเปลือกของเขาจะห้ามเลือดได้ดีนะครับ รวมถึงใบนะครับ ส่วนรากของเขานะครับ ใช้ขับเสมหะได้ดีนะครับ ใครที่เสมหะเสลดติดคอนะครับ ใช้รากของเขามาต้มน้ำดื่มหรือมาเคี้ยวแล้ว ไว้ในปากแล้วก็กลืนนะครับ อันนี้สามารถ ขับเสมหะได้ดีนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระเรื่องพืชนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ